สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พรจะมาแนะนำวิธีการถนอมมะละกอให้อยู่ได้นานๆ หรือกรอบนานๆนะคะ คือว่าเราปลอกมะละกอเสร็จนะคะ เราปอกมะละกอเสร็จ เราก็เอามะละน้ำเปล่าใส่กระแป๋งอย่างเงี้ยนะ อืม แล้วเราก็เท เอ็ม ร้อยห้าสิบ เนี่ยค่ะ สองฝาหรือหนึ่งฝาก็ได้ค่ะ ผสมกับน้ำเปล่าที่อยู่ใน กระแป๋งเนี่ยนะ แล้วเราก็เอามะละกอที่เราปอกเสร็จแล้วเนี่ย อ่า ไปแช่สัก ห้า นาทีหรือ สิบ นาทีเนาะ อ่า แล้วเราก็ทำการขูด ขูดเนี่ยค่ะ ขูด ขูด เอาไอ้ เอาไอ้ตัวขูดมะละกอนี่นะ ขูด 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 แล้วพอเราขูดหมด เราก็เอาแพ็คใส่ถุง แล้วเราก็เอาไป แช่น้ำแข็งเนาะ เอาน้ำแข็งกบทิ้งไว้ อยู่ได้ สองสาม อาทิตย์ละค่ะ มันก็ยังกรอบสดเหมือนเดิมเลยล่ะค่ะ เคล็ดลับอันนี้ไม่มีใครบอกนะ มีพรบอกคนเดียวนะ พรไม่หวงความรู้ค่ะ เนี่ยค่ะ อยู่ได้ สองสาม อาทิตย์เลยล่ะค่ะ กรอบสดใหม่เหมือนเดิมเลยล่ะค่ะ นี่ค่ะ มะละกอที่ปอกเสร็จแล้ว เราเอาแช่ไว้สักห้านาที แล้วเราก็ขูด สวัสดีค่ะ